สวัสดีครับ อากาศเป็นไงอะครับแดดแรงครับอังกฤษ อากาศดีรอบนี้ฝนไม่ตกเลย สวัสดีจ้า ขึ้นเครื่องกี่โมงอะครับขึ้นเครื่อง ไม่เด้งเหรออ๋อวันนี้แสดงว่า TikTok ไม่แจ้งเตือน พี่อ้วนพระราม ผมครับ เทนฮาร์ดตัวจริงก็น่าเหมือนโกบอยอะ ถ้าเทนฮาร์ดเป๊ปกวาดิโอล่าโกบอยยิงกัน3คนก็แฝด3อะ อ๋อวันนี้ไม่แจ้งเตือน มาแป๊บเดียวนะครับ แวะมาแป๊บเดียว เดินเล่นอยู่ในห้างครับ แต่เดี๋ยวก็จะออกแล้ว ไม่ช้อปปิ้งแล้วตังค์ไม่มีกลับไปทำมาหากินดีกว่า FC ตั้งแต่ปี62เลย เอาหลงไปแล้ว ลงไปแล้ว FC ผม ต้องไปถามเปียโนเอง ว่ามีของฝากหรือเปล่า ต้องไปถามเปียโน แต่ยังไม่เห็นหน้าเปียโนเลยตั้งแต่ ไอ้เนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยไม่เห็นหน้าเปียโนเลย เอาไอ้กดเข้ามาใหม่ไอ้ กดผิด หนูจ๋าไม่เข้าหรอกเพราะว่า ยังไม่ให้เห็นหน้าเลยหนูจ๋าเนี่ย ตั้งแต่มานี่ยังไม่เห็นหน้าหนูจ๋าเลย3 วันแล้ว ป่าผมไลฟ์ TikTok เล่นๆคุณนัท
ใช่ครับ
ไลฟ์ TikTok เล่นๆอย่าลืมไปตาม
คนดูเท่าไหร่นะฮะ
1,700
โอ้โหทำไมหน้าใสกัน
อย่าลืมไปตาม TikTok คุณนัทนะครับ
หนึ่งคลิปนะ
ได้
วันนี้นี่ FC ขาหื่นเป็นยังไงเนี่ย
คุณนัท คุณนัทลง TikTok พี่เบียร์สวัสดีครับลูกพี่
พี่เบียร์ประโยคจะส่งสติกเกอร์มาให้เหรอ
พี่เบียร์เพิ่งเข้ามาดู
แล้วยังไงเขาจะส่งของมาให้มึงไหม
อ๋อเนี่ยพี่เบียร์ส่งมาให้แล้ว
อะไรอ่ะ คืออันนี้คืออะไร
ไม่รู้ส่งอะไรมา
ตังเหรอ
ไม่รู้ส่งอะไรมา
โอ้โหอันนี้คือคนดูเท่าไหร่ครับเนี่ย 1,900 โอ้โหเยอะจัง
1,900 ตอนแรกน้อยพอคุณเข้ามายอดขึ้นยอดขึ้นเลย
ว้าย ไม่ได้จะใช่
อ๋อเพิ่งแจ้งเตือน
อะไรใคร
อ๋อเพิ่งแจ้งเตือน
บอก FC บอกเหรอ
FC บอกเพิ่งแจ้งเตือน ผมต้องไปต่อคิวกับพี่ปะ
ก็มาดิเข้ามาเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรผมเข้าไป ตรงนี้แหละ เปียโนเข้ามาแค่เสียงไหมล่ะ อ๋อเพิ่งแจ้งเตือนครับ ฝากไปดู TikTok คุณอาร์ตด้วยนะครับคุณอาร์ตเพิ่งเล่น TikTok นะครับลงคลิปแรกไปแล้วครับ ไปดูบอลกับผม พี่อาร์ตบ้านตรงข้ามใช่ไหมใช่ครับ เป็นเพื่อนบ้านที่ซื้อบ้านมาแล้วไม่เคยมาอยู่เลยผมชอบมากอะผมจอดรถขวางเลย
ไม่เอา
กลายเป็นซอยเป็นของผมเลยตอนนี้
ฮะ
ไม่ FC ถามว่าพี่อาร์ตเพื่อนบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้าน
พี่ต่อสวัสดีพี่ต่อก็เข้ามาดูนะพี่ต่อ
พี่ต่อนี่
มา
ทุกช่องทางเลยเหรออาจารย์เนี่ย
ทุกช่องทางครับคุณต่อมาดูหมดครับ ลิปมันต้องเข้าแล้วใช่ปากแห้งมาก FC เวลาผมมาเมืองนอกกันหน้าผมแบบ แย่มากเลยแห้งมากเลย ปากก็แห้งไม่ได้ทาครีมเลย
นิกกี้เดี๋ยวเราไปกิน Gordon Ramsay ดีกว่าแม่งนายแดกไม่แพง
โปรแรมซี่อะพี่
เดี๋ยวกูไป
ลุงไหนอะบีเวลลิงตัน
แถวนี้ Lucky Cat by Gordon Ramsay
คุณไม่ได้อยากกินพวกพาสต้าพวกอะไรฮะ
ไม่ได้อยากแต่แบบดูมันน่ากินไงมันเป็น Michelin Select มันไม่ได้ดาวนะแต่มันไม่ไกลไง
มันเดินไปถึงปะ
เดินถึงนี่
ต้องจองปะ
ไม่ต้องจอง เป็น Asian
ปากแห้งมาก เฮ้ยปากแห้งจัดเลยผมแม่ง
ไหน
แห้งเลย
แพง
ทำไมดีวะ
FC ขาหื่นทักเหรอ
FC อื่นทัก
ว่าอันนี้ขนาดใช้ฟิลเตอร์แล้วเขายังรู้อยู่เหรอเนี่ยรู้โอ้โหนี่หน้าตูตุ๊ดมากเลยนะ
หน้าใสเลย ปากแม่งแห้งมากเลย
แล้วทำไมคุณไลฟ์ได้อะผมแค่ 4G นะ
ผมมี Wi-Fi ครับเซลฟิเจตครับคุณอาร์ต
วาย
ผมมี Wi-Fi ครับ คุณอาร์ตค่ะผมมี Wi-Fi ค่ะ
โหทำไงอ่ะ
มัน
ต้องซื้อตังค์เหรอ
ต่อ auto ค่ะ
อุ้ยต้องซื้อ
คุณอาร์ตค่ะเข้าใจคนมาบ่อยไหมคะ
โอเคค่ะ
เข้าใจไหมคะ
โอ้ Book the table
ปูโน่เหลาทองมาดิน้อง ต้องซื้อลิปมันหน่อย
กลับแล้วนี่
กลับแล้วไม่เป็นไรไม่ซื้อแล้วกลับแล้ว ขิงหน่อยขิงหน่อยพี่อาร์ตเขาบอกเขาทำไมเล่นได้ไงผมก็เลยบอกว่าผม Wi-Fi ต่ออัตโนมัติ
อะไรวะสนามบินยี่ห้อเฟรชอะไรเนี่ย เด็กผีว่าไงเท่าไหร่โอ้โห2,200เลยเหรอ
2,200
คุณนี่มันเรียกว่า
นี่ยังน้อย
มหาอำนาจ
เปียโนไลท์คนดูเยอะกว่าผมอีก
มหาอำนาจแห่งออนไลน์
นี่น้อยครับคุณอาร์ตครับ
โอ้โห
แต่ตอนก่อนมีคุณ1,500ครับ
อุ้ย
พอมีคุณยอดขึ้นครับ
ทำไมอ่ะเขามาทำอะไร แต่น่ารัก นี่ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยเอาไปใช้บ้าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไปร้านอะไรอ่ะ
โอ้เขาบอกว่ายิ่งเลียปากยิ่งแห้ง
ยิงแกะน้องเลยกดหาชมพู่
เกาะน้องดัง เปียโนดูอยู่นะครับแต่ไม่ยอมเข้ามาคุยเล่นด้วยนะครับ
กำลังจองร้านอาหาร ก็ ให้เขา on แบบอย่างที่มึงเคยทำคือไงนะ on สองฝั่ง
มา3 วันแล้วยังไม่เห็นหน้าเลยเปียโน
อ้าว ทำไงอ่ะ
ไม่ FaceTime หาด้วย
อุ้ย นี่เราบอกเขาไหมว่าเราจะไปดูอะไรเนี่ย คุณบอกเขายังครับคุณนิกกี้
พอยังเลยครับมาผมแวะมาคุยเล่นเฉยๆเดี๋ยวผมไปละ
เดี๋ยวเราจะไปกิน Lucky Cat นี่ booking confirm มานะ
โอเค เดินไปถึงบ้านหรือว่าต้องนั่งรถ
เดินถึงดิเดินถึงดิ Lucky Cat แล้วไงเนี่ย
พี่นิกกี้เด็กปั้นเปียโน
พี่นิกกี้เด็กนี่คืออะไรเปียโน
เปียโน
นี่คือเปียโนเหรอ
ใช่
นิชพัฒน์
เขา act แล้วเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์
แอคอาร์ตเหรอ
act art สิ
โอ้ตายแล้ว
เขาไลฟ์คนดูแบบไม่พูดอะไรคนดูเขาเยอะกว่าผม
เฮ้ยอะ
บางทีเขาไลฟ์คนดู 8,500 นะ
8,500ทำอะไร
คนดูเขาไง
ดูเฉยๆด้วยนะ เดี๋ยวไปตามหน่อยเดี๋ยวไปตามหน่อย
เขา act แล้ว
โอ้ตาย
ตอนคุณเจอเมื่อก่อนยังได้ act ใช่ป่ะ
ไม่แอคไม่แอค
act แล้วเดี๋ยวนี้ act แล้ว
เอาเหรอ
act จัดเลย act จัดเดี๋ยวนี้
8,500
act จัด
โอ้โหตายแล้ว
ตอนเจอคุณเมื่อก่อนเขาไหว้ป่ะ
ว่าย
เดี๋ยวนี้ไม่ไหว้แล้ว
ว่าย จริงเหรอ
จริง
โอ้โห
ไม่ไหว้แล้ว
2,700แล้วนะ
ผมคอมเมนต์หาไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ย
เลยในรูปอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
ทั้งที่เป็นคนแบบพิมพ์หาผมแท้ๆนะว่าลงรูปแล้วไปคอมเมนต์หน่อย
โอ้โห
พอผมไปคอมเมนต์ไม่ตอบครับ
ดังแล้วยิง
ไม่ตอบครับ ตอบแต่เสียลุกครับ
โอ้
นี่เป็นไงล่ะ
ยตายแล้วตายแล้ว
ตอนแรกคนดู 2,300 นะแค่เปียโนเข้ามาพิมพ์คนเพิ่มเป็น 3,000 นะ
เฮ้ย
แค่เปียโนเข้า
มหาอำนาจแห่ง TikTok
นี่เปียโนยังไม่ได้ไลฟ์นะ นี่แค่เข้ามาคอมเมนต์นะคนดูเพิ่มมัน700เป็น
ฮะ
3,000 นะ
อยากให้เขาเข้ามาไลฟ์ด้วยทำไงอะ
โอ้โหแล้วเขามาไล่ด้วยก็ไม่ได้ไปกินข้าวเพราะคนจะดูเป็นหมื่น
ประมาณ 370,000 โอ้ย
เราอาจจะไม่ได้ไปกินข้าวเผื่อผมตกเครื่องด้วยซ้ำ
เอ้า
เพราะว่าออกไม่ได้เพราะคนเยอะเกินให้เปียโนเข้ามา
โอ้โหเอาเข้าอย่างนั้นเข้าไหมเปียโน
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นไปซะแล้วไง
ไหนอะเปียโนอยู่ไหนอะยังอยู่ไหมอะ
อยู่
อยู่ให้คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหม
เขาไม่ใช่เปียโนคนเดียวที่คุณเคยเจอแล้ว
เรียกว่าต้องเรียกว่าคุณเปียโนเหรอ
เฮ้ยมีสาวขอเข้าคนเกาหลี
เอาเขามาเอา
เสี่ยงไหมแม่อย่าดีกว่าเสี่ยงไหม
ทำไมอะ
ลองรับไหมล่ะ
ร้องเหรอ อันยอง
Hi.
안녕하 세요
Nice to 어, 안녕하세요.
He superstar my brother he superstar
Hello.
No, not me. He.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Have you been to Thailand?
สบายดีไหมคะ
Have you been to Thailand before?
Yes, right, two times.
Two times.
ยินดี ที่ได้รู้จักค่ะ
And you love Thai?
What?
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
He always go to Korea.
Oh, really? Oh.
Okay, nice to meet you, but I cannot PK because I have to go soon.
Ah, okay, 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 okay.
Okay, nice to meet you. Bye bye.
Okay, bye bye.
Bye bye. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Nice to meet you.
I will follow you.
Okay, thank you. Camelia. Bye bye. See you.
อันนี้คือยังไงเนี่ย คือแค่นี้นะ
ไม่ มันก็เป็นแบบว่าเวลาไลฟ์ TikTok ให้ bye bye
แล้วให้เขาลงอย่างให้เขาลงอย่าง
ว่า
แล้วเราไล่เขาลงไม่ได้เหรอ
ก็เมื่อกี้เราก็พูดเป็นมารยาทว่าเราต้องไปแล้วอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดเราจะไล่เขาลงทำไงไม่ได้เขาต้องออกเอง
ก็ถ้าเป็นผู้ชายเราไล่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงเราไล่ไม่ได้
เรา อ๋อเรากดออกได้
ถ้าเป็นผู้ชายเรากดออกได้ get out ได้แต่ผู้หญิงเราต้องให้เขาไปเอง
โอ้เรานี่ สองโอ้ย3.2อะนะแล้วเปียโนอยู่ไหนให้เปียโนเข้ามาดิ
เขาไม่เขา
เราอินไว้เขาได้ไหม
อินไว้ได้แต่เขาไม่มาเชิ
เชิญเนี่ยเชิญสิกดเชิญไปแล้วนะ
ญแล้วแต่เขาไม่มาไง
อยากจะคุยกับน้องเปียโนซะหน่อย
You are with them?
Yeah, be together. Sorry.
อยู่ไหนอะ
เขาไม่มาครับเชิญแล้วครับ
ทำไมเขาหยิ่งยังเลยอะเดี๋ยวนี้
เอาก็เขามาแล้วยอดเยอะไง
เหรอ
ถ้าเขามาเดี๋ยวเป็นไวรัลไงเขาเลยไม่มา
อ๋อผมขอดูได้ไหมผมขอดูได้ไหมว่า TikTok เขาอะไรเนี่ยเข้ายังไงเนี่ย TikTok เปียโน
ก็เขาลงรูปแบบนี้คนคอมเมนต์เขา
IG เหรอ
ในอจ200อ่ะ
อจสอง
ถ้า TikTok ห้ามพูดแอปอื่นเป็นกฎ
อ๋อ
อจคนคอมเมนต์ก็200คนอ่ะ
อจ อาจ่อย
นี่คืออาจารย์ นี่คือเขาไม่ตอบกลับด้วยนะถ้าเขาตอบกลับอาจจะเป็น400นะ
โอ้โหตายแล้ว
นี่คือเขาไม่ตอบกลับด้วยนะ
แป๊บนึง search ยังไงก่อน
ดูนะครับคุณแซวเขาไม่มาคอมเมนต์นะครับ
ยิ่งเหรอ
เผลอๆแค่เปิดไว้จะปิดเสียงครับ
เหรอ
ใช่ครับเอาคุณดูดิ
เปียโนนิชาพัฒน์
ไม่คอมเมนต์นะครับนี่ลืมพี่อาร์ตหรือเปล่า
ลืมกันแล้วเหรอ วันนั้นเรายังอยู่ทัวร์แดกัน
ดูกันนะ
เต็มคาราบูนะ
ลืมแล้วมั้ง
ลืมไปซะแล้ว57,000
คุณดูยอดก่อนคนดู700,000ครับ
ไหนครับ
เนี่ยคุณยอดเขาคนดู700,000ครับคุณเปียโนครับเห็นไหมครับ
โอ้โหตายแล้ว
นี่ แค่ยืนหน้ากระจกนะ
ยืน
ไม่พูดอะไรคนดู700,000นะ
เฉยๆ เนี่ยนะ
นี่ไงเพิ่งลงนี่700,000นะคุณดูกันดิอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห700,000นะคนดู700,000ได้ไหม นี่
โอ้
700,000นะ
นี่
ยืนแค่ยืนเปิดแฟลชคิดดูแล้วกัน
คือโลกของ TikTok
นี่แค่เปิดแฟลชนะคนดู700,000
โอ
คิดดูถ้าเปิดส้ปอตไลท์แม่งขนาดไหนฮะ
คนดูนะ7 ล้านนะ
โอ้
มายัง
โหยังไม่มา
เฮ้ย เกินไป อะไรเนี่ยแล้วทำอะไรกัน
โอ้โห เผลอๆ42,000
42,000มาได้ไหม
เขาไม่มาไง
เขา เราต้องไปแอปอื่นไหมทักหาเขาแอปอื่นไหม
คือ ถ้าเกิดเขามาเนี่ยมันต้องเหมือนแบบว่า big event เท่านั้น
big event เลย
เข้าใจครับว่า big event ป่ะ
เข้าใจ
อันนี้มันงานตบไหล
งานตบไหล
อันนี้มันงานตบไหล
ไม่มีอะไรนะตบไหล
อันนี้มันงานตบไหลเขาอาจจะไม่เข้ามา
ต้อง
ต้อง big event
โอนเหรอ
ต้อง big event ครับ
ต้องโอนเหรอ
big event แบบเป็นงานอีเวนต์ใหญ่เท่านั้นก็ถึงเข้ามา
อันนี้อะไรคิดถึงอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวใช่ไหม top form อย่าเกาะน้องดังสิเขาบอกแล้วเอา
เห็นไหม FC คุณดูสัญลักษณ์ครับนี่สัญลักษณ์ FC คือรูปเปียโนนะเห็นไหมครับ
เฮ้ย
นี่คือแฟนคลับเขานะครับ
นี่คือแฟนคลับเขา
นี่ที่มีรูปเปียโนนี่คือแฟนคลับเขานะ
ยับเลยอะไรเนี่ยคือโอ้นี่คือแฟนคลับเขาเหรอ
นี่คือแฟนคลับเขาครับ
อยู่กับแม่นี่คือเขารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห คือเขาไม่ได้บอกใครนะเปียโน
แล้วเขารู้ได้ไง
นี่ไง เชื่อมจิตไง
จริง
เชื่อมจิตให้ FC ไง เชื่อมจิตไง
โอ้ดูโหนกระแสมามันมากเลย
เขาแค่เชื่อมจิตนะ
แล้วยิงธนูได้ไหม อวยแฟนเกิน เขาบอกนะเขาบอกคุณอวยแฟนเกินนะ น้องเปียโนเชื่อมจิตอ้าวไปกันใหญ่ละ อ้าว เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เพลินนะเพลินนะ
เป็นไง เป็นไง
ใครท่องคาถา เพลิน นี่คือแฟนคลับเปียโน
นะครับไปโนนทั้งนั้น ก็ตอนผมไล่คนเดียว1,300พอมาหาคุณจะขึ้นเป็น2,000ถูกไหม
อ๋อเนี่ย แล้วได้เปียโน
แต่แค่เปียโนเข้ามา3,700
คือถ้าเกิด
เข้ามาคือแค่เข้ามาดูนะพี่ นี่คือแบบบารมีเข้ามาดูนะ ประมาณนั้นอะ
โอ้โหเฮ้ย
คืออาจจะเข้ามาดูแล้วคนอาจจะไปแบบบอกต่อกันว่า เปียโนอยู่ห้องนี้เปียโนอยู่ห้องนี้อ้าวคนแล้วมารอกันดิ
เปียโนมา
มารอว่าแบบกาฟุกว่าเปียโนจะใจดีกดเข้ามาหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ย เข้าร่วมไหม อีกทีไหมเชิญอีกทีไหม อยู่ไหม
ยังอยู่ครับแต่ไม่เข้าครับ
เชิญอีกทีดิ
เชิญอีกทีครับ
นี่คือใครเนี่ยไม่รู้จักนะ ฮึบเอ้าเขากด reject นะ
ยังครับ
เขากดแล้วเมื่อกี้เขากูเห็น
เอาเหรอ
เขากด reject ป่ะ
กด reject เหรอบ้าไม่กดล็อก
ลองดูดิลอง ดูดิ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ไหม
ถ้ากด reject ต้องออกจาก TikTok ไปถามส่วนตัวเองนะ
บล็อกไหม บล็อกไหม <laughs> หยอกหยอก นี่อะไรเนี่ย อย่างนั้นเราเชิญคนอื่นเข้ามาไหม
อะไรนะ
เชิญคนอื่นเข้ามาไหม
เชิญได้แต่ก็สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงคือ
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงว่าจะเละ
ก็แล้วแต่อารมณ์ ไง
ชวนจันเบียร์ไหมชวนชัวร์ชวนพี่เบียร์ไหม
จานเบียร์เข้ามาแป๊บเดียว
ทำไม
เข้ามาทักทายไปเดี๋ยวแล้วย้ายไปห้องอื่น
ย้ายไปห้องอื่นแม่ตาม step คือนี่คือมันจะเป็นห้องของเราโดยเฉพาะเหรอ
นี่ลูกเจี๊ยบเขานะ
ใคร
นี่เฮ้ย
ลาบูบู
ลูกเจี๊ยบเขาครับ
มันคืออะไรมันเหมือนลาบูบูอย่างเงี้ยเหรอ
ชื่ออะไรอะไรวะทาโกยากิอะไรไม่รู้อะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากินะลูกเจี๊ยบเขานะ
ซาริโอ
นี่คือตัวนำโชคนะ
ที่ชนะที่แมนยูเราชนะเนี่ยนะ
อ้าว ที่มันอยู่ชนะ
เพราะลูกเจี๊ยบตัวนี้
นี่ลูกเจี๊ยบแล้วเขานั่งสมาธิไง เมื่อเขานั่งสมาธินะ
เชื่อมจิตมา
ที่ฮาแลนด์ยิงชนคานนะ
เชื่อมจิตมา
เขานั่งสมาธินะครับ
โอ้โห
ถ้าเขาไม่นั่งสมาธิฮาแลนด์ยิงเข้านะ
โอ้โหถ้าเล่นยิงเข้าได้ชิบหายนะ
ลูกนั้นคือเขานั่งสมาธินะครับ
ชิบหาย ตายแล้ว
อันนี้คือเด็ก21
เชื่อมจิตเหรอ
คิดดูว่าเด็กใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเข้าอีกไม่เอาดีกว่าไปรับ
เฮ้ย เฮ้ย
ปึ๊บใครวะขอเข้า
ฮึบ
ใครอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ใครพี่ชื่อพี่อาร์ต
พี่อาร์ตสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่อาร์ต
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้อง
พี่ชื่ออะไรคะ
อะไรนะครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เลโอ
พี่ลีโอ
เลโอเลโอไม่ใช่เลโอเลโอ
ลีโอ พี่หน้าตาเหมือนพี่คนนึงอ่ะแต่ไม่รู้ใคร
อ๋อ
แต่ไม่รู้ใคร แต่ เนาะขอพี่เคกับพี่ได้ไหม
แฟนโทรตามป่ะครับ
น้องพี่ไอ้นี่ดิพี่
นี่
วันนี้เวลาน้อยดิเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะพี่นิกกี้
ไม่ใช่เลโอเลโอ
เออ มีคนบอกว่าพี่ชื่อนิกกี้
ชื่อเลโอเนาะเลโอ
นิกกี้ค่ะ <laughs> นิกกี้ไหนอีกเมื่อกี้หนูก็ไม่รู้ใครคือองค์ดำหนูก็ไม่รู้
ที่ไหน
9 นิ้ว9 นิ้วรู้จักป่ะ
นิกกี้เด็กผีอ่ะ
เก้านิ้ว
เมื่อกี้9 นิ้วอะ
นิกกี้เด็กผีไป search ดูใน
กี้
Google นะ
นิกกี้ค่ะ
เมื่อกี้9 นิ้ว
อ๋อพี่นิกกี้เป็นดาราใช่ไหม จบแล้วไม่รู้จักนิกกี้
ชื่อเลโอพี่ชื่อเลโอ พี่ชื่อเลโอน้องแฟนพี่ชื่อชาชา
เขาดังมากไม่รู้จักโดนละ <laughs> ทุกคนทัวร์ลงหนูไหมเอออ๋อพี่นิกกี้โอเคพี่นิกกี้
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเดี๋ยวค่อยคุยนะไอ้หนู
ได้ได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แอบแอบไม่รู้จักอีก เนี่ยเขาไม่รู้หนูไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
พี่เมา
ไหนไอ้เมาส์มา
ไม่ใช่คนชอบแซว
อ๋อ ไอ้เมาส์ไอ้ไหนไหนละไอ้เมาส์ช่องอะไรเนี่ย
ไอ้เมาส์ไล่ขายของอยู่
ช่องอะไรวะเดี๋ยวกูตามมันก่อน
ชื่อเมาส์สปอยพี่
เมาส์สปอย เฮ้ย อ่ะตามเฮียเมาส์ก่อนอ่ะตามแล้วเหรออย่างงี้
คือแม่งเด็กอยู่เนี้ยไม่รู้จักผมแล้วแต่รู้จักเปียโน
หนักแล้ว
ไอ้เฮียเด็กไม่รู้จักผมอะแต่รู้จักเปียโนอะ
เราเป็นวัยรุ่นยุค90 ไง
เข้าใจป่ะพี่ ถ้าบอกเปียโนมาใครๆก็รู้จัก
เฮ้ยเกินไป เฮ้ยเมาส์เอาตามนี่คือกูตามเมาส์ยังวะ
ตามแล้ว
เอาตามมันใช่ไหมอ๋อ แล้วมันไลฟ์ช่องนี้ใช่ไหมสปอยเมาส์หรือเมาส์สปอย
ใช่พี่ช่องนั้นแหละ
แล้วไงต่อเราจะไป เรตติ้งตกแล้ว 3,700อะเอาให้ถึง 5,000 ได้ไหมอะทำไงอะ
ใครขอเข้ามาอีกเนี่ย
แปลว่าอะไรเนี่ยอย่าเลยดีกว่า
รับ
ไม่เอาดิ
ไม่รู้ใครขอเข้ามา
โอ้ยเขากินข้าวอยู่นะ เมื่อกี้คุยกับเขาเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยกินข้าวอยู่ห้วยขวางเนี่ย ว่าไงครับน้อง นิกกี้ น้องกินข้าวอยู่ที่ไหนครับน้อง
สวัสดีค่ะ หนูไม่ได้กินข้าวค่ะหนูกิน ขนมหวาน
อ๋อ น้องน้องพี่
เนี่ย
น้องน้องน้องพี่ น้องน้องพี่มีคนคุยแล้วน้องพี่มีคนคุยแล้ว พี่มีคนคุยแล้วหนูวางก่อนนะหนูนะ หนู
พี่คะหนูขอถ่ายก่อน
พี่มีคน หนูพี่มีคนคุยแล้วลูก อย่ากรีดพี่หนูพี่มีคนคุยแล้วโอเคเข้าใจป่ะ
เอาพี่มีคนคุยแล้วเหรอ
เออพี่มีคนคุยแล้วนะหนูนะ
เราส่งเลขที่บัญชีเขาโอน
อ๋อหนูลองขอเล่นเล่นหนูไม่คิดว่าพี่จะรับ
แกล้งพี่หยอก โอเคแล้วน้องเจอกันนะ
โอเคค่ะ
เจอกัน พี่เลโอมีคนคุยแล้ว
เลโอเลโออีกแล้วเหรอ
เจอกันน้อง
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ออกดิ
เอ้าน้องกดออกเลยพี่ออกไอ้เป็น
หนูออกไม่เป็น
เอาชิบหายแล้ว
ทำไง
กูออกไงเนี่ย แป๊บนึง
หนูกดออกไม่เป็นนะพี่
คุณเข้ามาไงคุณก็ออกทั้งนั้นแหละแป๊บนึง
มาทางไหนไปทางนั้นเลยเหรอ ออกไงอะ
ใครอ่ะ
ไงผมยังเพิ่งเล่นแอปวันนี้วันแรกคุณเป็นคนสอนผมเล่นน่ะ
ออกไง FC
อ่าหนูก็ออกไม่เป็น
โอ้ย ออกไงวะ ผมออกไงอะมุมขวา
ไงนะ ไม่ใช่นี่ไลฟ์อยู่นี่คือยกเลิกไลฟ์
ออกไงวะ
ไม่ใช่ ไอ้ก็มุมขวาล่าง
เหนื่อยว่ะอะไรเนี่ยมือ
ขวาล่างแล้วตรงไหน แล้วไงอ่ะ
กอดปะ
สลับกล้องไม่ใช่
ที่หนูยังไม่เป็นหนูเพิ่งหนู
โอเคหนูกดมุมขวาบนเลยลูก
เอาปิดไลฟ์
ลูก
เดี๋ยวหนูรู้ละโอเคเดี๋ยวหนูลองทำแป๊บ
มุม นะหนูมุมขวาบนเลยลูก
แล้วเลยนี่ไงเข้าร่วม
หนูมุมขวาอีกแล้ว
ทีมาทองอย่าเลยไหมเอาอีกเหรอ
น้อง
อุ้ย
Hello.
Hi hello I have somebody to talk already so sorry
What?
I have girl already so sorry cannot talk
อ๋อโอเค
โอเคบ๊ายบายก็เหมือนแบบว่าคนก็มาขอจอยอะพี่
ขอจอยคือขอคุยกัน
อะไรนะ ขอคุยกัน เขาบอกรับทำไมแกล้งผมแกล้งรับผมกวนตีนคนเฉย
ออกตัวแรงจัด เฮ้ย ยอดตกเลยนะ 3,300 เลยเปียโนต้องมาช่วยแล้วไหม <laughs> เชิญไปอีกทีไม่เยอะ
เชิญเปียโนดีกว่าไม่เข้า
ยังไงเขาก็ไม่เข้านะ
เห็นไหมล่ะผู้หญิงขอเข้ามาไม่รู้กี่คนนะแต่คุณเปียโนเราเชิญเขาเขาไม่เข้า เป็นไงล่ะ
อ่ะเชิญเขากำนันรองเท้าไปไหมรองเท้าที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย
อะไรนะครับ
กำนันรองเท้า
ไม่ได้ครับ
ทำไมฮะ
เขาสั่งว่าห้ามช้อปปิ้งครับ
ใครครับใครสั่ง
คุณเปียโนสั่งครับ
ทำไมครับ
บอกว่าให้เก็บตังค์ครับ
อ๋อ
นี่เป็นไงล่ะ
คนดี โอ้แต่หน้าเราใส่บิง จริง เขาเฮ้ย อะไรอ่ะคือไงต่ออ่ะ
ผมเคยเจอคุณอาร์ตแถวทันติยะด้วย
ใครครับ
ไม่รู้มีคนคอมเมนต์มา
ใคร
ไม่รู้ใคร
ใคร อย่าเจอผมเลยไหนอะ จริงเหรอ
เนี่ย
ไหนอะ จริงเหรอ
เขาบอก
ก็น่าจะเคยเจอผมนะฮะ พอดีผมนอนแถวนั้น <laughs> นอนข้างถนนแถวนั้น
ถ้าแค่เปียโนมาคอมเมนต์นะพี่คนแม่งขึ้นไป 4,000
อ่ะขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคุณเปียโน
อ่ะคุณถือว่าคุณต้องขอเขา
คุณเปียโนครับ พี่อาร์ตขอได้ไหมฮะให้มาคอมเมนต์ช่วย
คอมเมนต์แค่คอมเมนต์หน่อย
น้อยๆนิดนึงขอแค่คอมเมนต์นะไม่จอยไม่เป็นไรขอแค่คอมเมนต์ พี่อาร์ตถ้าย้ายบ้านจะประกาศขายไหมครับ ยังไม่ได้ย้ายนะฮะ เปียโนขอคอมเมนต์ได้ไหมฮะ ทำไมใจแข็งอย่างเงี้ย
ไปครับ
คุณเปียโนเนี่ย3 จุดเอ้ยขึ้นมาแล้วนะแค่เรียกชื่อนะ
ขึ้นยอดขึ้นแล้ว
แค่เรียกชื่อเมื่อกี้ 3,200 กลายเป็น 3,400 นะ
โอ้โห
เชื่อมจิตแล้ว
โอ้ย แล้วไอ้น้องคนเมื่อกี้ก็ไม่รู้จักกูอีกคนดูเยอะเปียโนก็อ้าวไอ้นี่มันดาราโนเนมดีกว่าไม่คอมเมนต์มันละ
เมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้มาเขาแล้วเขาไม่รู้จักคุณแล้วเขามาเชื่อมจิตกับคุณไม่เชื่อมจิต
ขอเข้ามา
ขอเข้ามาได้ไง
แล้วพอไม่รู้จักแล้วคนดูเยอะปุ๊บเปียโนก็อ้าวไอ้นิกกี้มึงดาราเกรดซีนี่ว่า กูไม่คอมเมนต์มึงนะโอ้โหเล่นกูเหลอเลย เอากูจะเหลอเลยอ่ะขอเข้ามาคนดูเกือบ 4,000 ไม่รู้จักเหลอเลยเมื่อกี้ อายคนเลยกูจะแอคซะหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครอะน้องใครอะพี่
แม่ง โอ้ยน้องช็อกโกแลตชิพเล่นกูแล้ว
น้องพิมพ์แล้วเขาบอก ใช่ปะ ใช่ไหม
นายน้องเม้น
ดูตรงไหนอะ อ๋อน้องมาแล้วนี่ไงขออยู่นี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนใช่นะ ใช่ป่ะเปียโนนี่อ๋อ
คือตอนนี้มันแบบมันไม่รู้ว่าไหนของจริงของปลอมเลยเพราะว่าชื่อแฟนคลับกูเยอะเกิน ใน TikTok มีคำว่าเปียโนเยอะมากไอ้เขาเนี่ย
เออ
โอ้โหแฟนคลับก็เยอะไง
ตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นเอ้ยไม่เคยได้ยินชื่อผู้หญิงชื่อเปียโนครั้งแรกเลยนะ
คือเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นแบบใครที่ไม่ใช่ดาราแล้วไลฟ์แล้วคนดู 8,500 เลย
เฮ้ย จริงเหรอ
เอ้า ดาราคนดูเท่าไหร่ครับคนดู300นะ
จริงเหรอ
นางองค์นางเอกคนดู1,000 2,000นะแต่นี่คนดู
เฮ้ย
8,500
เฮ้ย
บางทีนั่งกระพริบตาไม่พูดอะไรเลยคนดู 3,000 แค่กระพริบตานะ กระพริบตาทียอดขึ้น100อะ จริงๆ กระพริบตาทีนึงยอดขึ้น100ก็เขาแบบกระพริบแค่นี้
นี่ไง
เนี่ยขึ้น300
แล้วไงต่อ เขาจะมาไหม
ยากแล้ววันนี้เขาไม่มาแล้วเพราะว่าไอ้น้องคนเมื่อกี้ไม่รู้จักผมไงปุ๊บเขารู้เลยอ้าว
ดาราเกตี
ดาราเกรดซีไม่ไลฟ์กับมันแล้ว ไอ้เหี้ยเหลอเลยเมื่อกี้ แม่งเล่นกูเหลอเลยอะ โอ้โหคนดูเขา 8,900 เขาบอก
ไหน
เราไปพูด 8,500 เขาเคืองไหม
8,900 อ่ะ
8,900
เขา inbox มาเหรอ
ไม่คุณเปียโนเวลาเขาไลฟ์ทีนึง
8,900 เหรอ
โอ้โห
เอาละใกล้ละ
โอ้ย
ยังไงต่อเนี่ย
ไปดีกว่า
บ๊ายบายดีกว่า
เดี๋ยวดาราเกรดซีขอตัวไปก่อน FC ครับดาราเกรดซีขอตัวไปก่อนนะครับ คนเปียโนเขาไลฟ์เนี่ยคนกดหัวใจเขา2 ล้านคน จริงๆ
เกินไป
ที่ผมแบตจะหมดแม่งแค่200,000นะ
นี่แบตมึงหมดเลยเนี่ย
จะหมดแล้วแค่200,000นะเปียโน2 ล้านคนนะ
แล้วดูตรงไหนกดอะไร
และเปียโนเวลาอยู่อังกฤษเขาไม่ได้มาเดินห้างอะไรอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะมีคนไปเสิร์ฟให้ถึงห้อง
แบรนด์เขาจะส่งเสื้อผ้าไปให้ที่บ้านไปเลือก
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
ไม่ชอบตัวไหนบอกเดี๋ยวเขามารับกลับ
เฮ้ยอ่ะ
เขาไม่ต้องมาเดินให้ไปต่อคิวให้เมื่อยนะครับ
โอ้
พูดจริงคุณเปียโน
นี่เขาเรียนเมื่อก่อนเขาเรียนที่ไหนนะคุณเปียโนเนี่ย
เขาโอ้โหเขาเรียนนานาชาติครับแต่ว่าผม
อังกฤษไม่รู้ที่ไหน
เด็กกศนไงผมไม่รู้ครับเขาเรียนที่ไหนผมพูดไม่ออก
ได้ไหม เขาไม่น่าจะมาแล้วนะ
ไม่มาแล้ว
อะไรเนี่ยพี่นิกกี้ขอให้น้องปั้นอะไรอวยแฟนให้เพื่อนฟัง เฮ้ยนี่คนเม้นเขาก็ขยันเม้นมากเลยนะมึงก็เสือกอ่านทันด้วยนะ
อันนี้จะถือว่าน้อยนะ
หรอ
ถ้าของเปียโนขึ้นมาแม่งเหมือนบอทเลยอะแบบ
บอด
ไอ้เหี้ยตาลายเลยอะ ถ้าเป็นเปียโนไลท์อะตาลายเลยอะ
เกินไป
จริงๆอันนี้ยังน้อยไอ้นี่ยังไว
นิกกี้ปากดูแห้งอีกแล้วดื่มน้ำอีกแล้ว
โอเคครับทุกคน
ไม่บุย
ดาราเกรดซีขอตัวลาไปก่อนครับ แต่คุณพูดว่าบุยคุณต้องพูดว่าบุยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
บุย
บุย
แต่คุณพูดคำนี้
บุย
บุย